ที่ห้าเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูสังเคณะสัทถิงปัญจมเตหิพิคูสตสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาหงติพระขวันตังทัศนายะพิคูสังคันจะอระโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตะทะโหสิ อะยังโขพระวาสกเกสุวิหารติกัปิละวัตถุสมิงมหาวณีมหาัตาพี่ขูสังเคนะสัตทิงปัญจะมะเตหิพี่ขูสเตหิสพเพเหวะอระหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาุหติพระควันตังทัศนายะพี่ขูสังคันจะยันูนะเมะยามปิเยนะพระควาเตนุเตนุปัสังกะเมยามะอุปปัสสังกะมิตวาพระควโต สันติเกปเจกคาถาภาเสย,ยามหติอาตโขตาเทวตาเสย,ยถาปินามะพลาวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังภาษาลรียภาษาดิตังวาพาหังสัม,มินเชยะเอวะมีวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตาระหิตาปะคะวตโตปุระโตปาตุระหังสุ <c oughs> ทะโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโหเอกาเทวตาพระควตูสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวันนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัตตัมหาอิมังธรรมะสมยังแทขิตาเยวะอปะราชิตาสังคันติอทะโขอปาราเทวตาพระควตูสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตถาภพพิฆวโวสัมมาทิหังสุจิตตังอัตนโนอุชุมกะกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทรียาน,นิลักขันติปันธิตาติอัตโคอป,ปราเทวตาภควตโสตสัตติเกอิมังคาทาังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคงังอินทขีลังโองหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวมิมสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันต สุทันตาสุสูนาคาติอรโคอปราเทวตาพระคัโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสระนาคา,าเตสนะเตคะมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเท е หังเท е วากายังปฏิบุเรสตีติอรโคพระควาพิขูอมันเตสิยยเยภูเยนะพิขเวทัสสุโลกธาตูสุเท е วตาสันนิปฏิตาหตุติตัทธาคตังทัศนายะพิขูสังคัญจะ เยปิเตพิคเวอห์สูงอติตมัทานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสูงเศยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิคเวพระวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภิภวิสันติเศยยะถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสามิพิขเวเทวากายานางนามานิกิตติสามิพิขเวเทวากายานางนามานิเทศิสามิพิขเวเทวากายานางนามานิตังสุนาถกสาธุกังมณสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโหเตพิขูพระเขาวโตวปัจจเสสูงพระเขาวาเอตะัทะทบูจะสีโลกะมนุษย์กสามิยัตถภูมิมาตทัทสิตา เยสิตาคิรีคพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุทูสิงหาวัสลีนาโลมาอ่างสาพิสัมพุโนโอตาโอทาตมะนาสาวสุทาวิปัะสันนมนาวิลาพิโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิลาวัทเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิขโวเตจะอาตบปะมักกะลุง สุตวาพุทธศาส,าสนังเตสัมปาตุละหุยางอัมนุสา,านะทัศนังอเปเกสตามัทขุงสหัสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาพุตตาอหุงตันจัดสพังอภิญญายะว่าวักิตวานาจักขุมาตตะโตอมัมนตยสิสัทธาสาวเกสสนีระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชา เตวิชานาถพิกโวเยโวหังกิตตยิสามิคิายหิอนุปุพโสสตะสหัสสาวยาขาภุมมาการิลาวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนังชาสหัสสาหิห์มวตายาขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนังสาตาคิลาสติสหัสสายขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกรมุงพิคูนางสมิติงวนังอิเจเตโสละสสะหัสสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวัน um ังเวสามิตาปัญจสตายาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวนังกุมพิโรราชคะติงโกเวปุลัสสนิเวสนัง พิโยนางสะตะสหสังยะขานางปยิลุปัสติกุมพิโลราชาข้าโกโศปาคะสมิติงวานังปุริมันจะที่สังราชาทะตะรัตโถปสาสสสติทันทพ,พานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตสาภาโวอินธรรม,มนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมธมานาอภิกามุงพี่ขูนางสมิติงวานังท้าคิน,นันจะที่สังราชาวิลุนโหตับปะสาสติ กุมพันธทานังอธิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปีตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวรนนวันโตยศสิโนโมทามนาอภิกามุงพี่ขุนนางสมิติงวนางปัจฉิมันจ่าที่สังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปีตัสสะภ้าโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวรนนวันโตยศสิโนโมทามนาอภิกามุงพี่ขุนางสมิติงวนางอุตรันจ่าที่สังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะาโวอินทนามามหะพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมธามานาอภิกรมุพิขุนางสมิติงวะนังปุริมาทิสังทตะรัตโถยัาขีเนนะวิลุนทโกปัชชิเมนะวิลุปะโิกุวิโรอุตรังทิสังจัตตารุเตมหาราชาสมันตาจาตุโลทิสา <c oughs> ทัตทรมานาอัทังสุวะเนกาปีละวัทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุวิเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสธโจะกิน,นุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตตเสนโนจัดคันทพังณโลราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโกเจวะ ติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทับพาสหรา,าชูพิโมธมานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวานังอธาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาต,ตัชกากัมพาลาัลสตะกัมพัลาสาตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตารัฐาจะอาคูนาคายัสสิโสเอลาวันโนมหาลาโคโสปาคะสมิติงวานัง เยนะคาราเชสหัสาหาดันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธะจักขูเวหายสาเตวะนมัชปัตตาจิตาสุปันาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานมาสิสุปันาโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาิวาจิอุปปาวหยันตานาคาสุปันาสารณะมะกังสุพุทังชิตาวชิรัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาพาตาโลวาสะวาสเสเตอิทธิมันตโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติตจะมหาลาโทนามูจิตสห <c oughs> สัตตัญจะพรลิปุตานังสัพโพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังรางหุพัทธะมูปาขมูงสมะโยธานิพัทันเตพิขูนังสมิติวนัง อาปจะเทวาปัทวีจเตโชวายูตถาคมุงว,ราวาัรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโเสทเศเตทัศธากายาส,สัพเพนานัตะวัน,นิโนอินต,ติมันโตชุติมันโตวันทวันโตยสสิโนโมธมานาภิกขามุภิกขูนางสมิติงวนังเวณทูจะเตวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริามาคูปุรคกิตานักขตานิปุรคิตาวาอาคูมันทวะลหากาวัสุนางวาสโวเศโถสโกปาคะบปุรินทโททเศเตทัศธากายาสเพนานตตะวันนิโนอิทินโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธมานาภิกามูภิกขุนังสมิติงวนังอาัทาคูสาภูเทวาะละมัคีสิขารรดิวะอริทากาจะโลชาจะ อุม,มาปุพพนิพาสิโนวัลุนาสหธรรมาจักอัจ,จุตตาจัเนชากาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาว,วะเนสิโนทัสเททาศธากายาสาเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสิโนโมธม,มานาอภิกามมพิขูนางสมิติงว่านังสมานามหาสมานามนุสสามานุสุตมาคิดทาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหารโยเทวาย เยจะโลหิตะวาสิโนปาราคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทัศเตทัศทะกายาสะเพณานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยัสสสิโตโมทมานาอภิกรมุงพิขูนังสัมติงวะนังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสสาสหะโอทาไตขะไคตะโอคโอตาคะโอทาตะไคหาปาโมุขาอาคูเทวาวิจักนาสัธามัตตา หาลัคชามิสกายะยัสสินมิสกาจะยะสสิโนภะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาพิวัติท่าเสติทศธา,ากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทิมโตชุติปันโตว,วันนวันโตยัสสิโนมุธมานาภิกำุงพิขูนาสซมติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตากาจะยะสสิโนสัมพิตากาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิม,มานารติโนอาคู อาคูปะระนิมมาโตนิมมาตานิมมิตาทัศเศเทฐะทศธากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสะสิสโนโม,มทมานาอภิกาโม,ม,มพิขูนางสำมิงวะนาสัตเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตะวัน,นิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยทิสะทิสาสหาปะปะวุฒะชาติมัคขีลังโอคะติน,นะมานาสวัง ถ้าเขโมคตตลังนาคังจันทังวะอสิตาตติตังสุพระมาะปรามัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนางกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะพระมะโลกานังมหาพระมาะพิติพิติทติอุปปัตโนชุติมันโตอภิสมากยพิสมาก,ายมากายโยยัสสิโสทเสเททัสทากะอาคู ปัจเจกวะสวัตติโนเตสันจะมัชตูอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสัพสัเพอภิกกันเตสินเทเทเวสัพ a r m มเกมาาเสนาภิกามิปัสสก,กันหัสสะมันทิยังเอทะคันทะทะพันทะทะราเคนะพันทะมาตุโวสัมันตาปริวาราีธะมาโวมุนจะนุนจิตทะโกจิดังอิทิอิติตัทธะมหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมหจัจจะสะลงังกัตะวานะเพลวังยะถาปาหุสโกเมโคธนยันโตสาวิชุโกตะทาสโสปะทุทาวปจุทาวติสังกุโทอสาสะยังวะวะเสตันจะสับพังอภิญญายะวะวคิตวานาจขุม,มาตะโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสสเนรเต มาลาเสนาพิกันตาเตวิชานถาถพิขโวเตจะอัปปะมกะลุงสุตวาพุทธศาส,สนังวีตาราเหเคหิปากามุงเนสังลมุมมปิอินเชย,ยุงสัพเพว,วิชิตะสังคามาพระยาตีตายัสสิโนโมทันติสหคูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ